สวัสดีค่ะ เจอกันทุกวันอังคารนะคะ เวลา ห้าโมงเย็นสำหรับคลิป Collective Reading เขาแล้วก็คุณ คุณแล้วก็เขา เอ่อ คลิปนี้ไม่ใช่ Pick a card นะคะ มันจะเป็นคลิปเปิดดูไพ่จับพลังงานรวมของความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะ เพราะถ้ามันชัดเจนก็คงไม่มีใครเข้ามาดู ด้วยความที่ถ้ามันดีอยู่แล้วเราจะดูทำไมถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเลยเนาะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อ่า ใช้ได้ทั้งหมด สิบสอง ราศีเลย ถ้ามันตรงกับคุณก็คือ อ่า นั่นแหละเป็นดวงคุณเนาะ แต่ถ้ามันไม่ตรงปล่อยผ่านนะคะ ไม่ต้องโกรธแล้วก็คอมเมนต์ด่าเนาะ เพราะเราจะบอกตลอดเลยว่า เป็นการอ่านแบบ general reading เนาะ ไม่ได้เป็นการอ่านดวงของใครของมัน เพราะฉะนั้นเลย อยากจะชี้แจงให้เข้าใจก่อนว่า หนึ่ง ไม่ใช่ Pick a card สอง เป็นดวงที่เปิดมาสำหรับคนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน คนคนนั้นอาจจะหายไปไม่ตอบคำถาม ไม่ตอบข้อความไม่อ่านหรืออะไรประมาณนี้ หรือคุยแต่คุยน้อยมาก แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ ถ้ามันไม่ตรงอย่าโกรธ อย่าเกรี้ยวกราดแล้วก็คอมเมนต์ด่านะคะ เพราะว่าคือมันไม่ดีเนาะ มันเยอะไปเราว่านะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าพลังงานในวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน โอเค ใบแรก ว้าว The Tower เกิดเหตุการณ์อะไรก่อนหน้านี้แน่ๆเลยเนาะ อาจจะทะเลาะกันหรืออะไรต่างๆ ที่มันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้น ว้าว แล้วก็ The Chariot ถ้าคุณกำลังดีลกับชาวราศีกรกฎ หรือคุณเป็นราศีกรกฎดวงนี้ มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นดวงคุณเยอะมากนะคะ แล้วก็ Knight of Swords เอาจริงๆ ราศีกรกฎออกบ่อยๆ เนาะอะแล้วก็เอ่อ King of Pentacles Eight of Cups Nine of Cups ว้าว แล้วก็ Four of Wands แอบว้าวหลายรอบเพราะว่าไพ่ค่อนข้างดีเนาะวันนี้ The Moon โอ้แล้วก็ King of King of เอ้ย พูดผิด Queen of Pentacle ต่อกันเลยค่ะ เห็นไหม King ตรงนี้แล้วก็ Queen อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณสงสัยว่าเขาเป็นเนื้อคู่คุณไหม คุณมาดูคลิปนี้ เป็นค่ะ แต่อย่าลืมนะว่าเนื้อคู่มีหลายแบบหลายประเภทอย่างที่เราเคยบอกไปเนาะ แล้วก็เอ่ออันนี้อะไรอะ Emperor อืม ดูซิว่ามันจะยังไงต่อดวงในวันนี้ อืม อ่า เท่าที่ดู ไม่ใช่ Emperor สี Hierophant ต่างหาก อ่ะ เท่าที่ดูที่ผ่านมาเนาะ คนคนนี้เขาจะเป็น อ่า อารมณ์เหมือนพวก commitment phobic อาจจะไม่ชอบการผูกมัดสักเท่าไหร่ เพราะเท่าที่ดูการสนทนาเขา in and out in and out in and out ตลอดเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย คือเอาจริงๆเนาะ เท่าที่ทำคลิปมาเป็นเกือบร้อยคลิปละ ปัญหาอย่างแรกของทุกคนเลยก็คือการสื่อสารมีปัญหามาก แทบจะทุกคน เอาเป็นว่าง่ายๆเลยตัวเราเองเราก็มีนิสัยที่ไม่ดีอยู่อย่างหนึ่ง อันนี้ขอยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆนะคะ จะได้เห็นภาพชัดเจนเนาะ เราจะเป็นคนที่มีความแปลกประหลาดอยู่อย่างหนึ่งคือเราไม่ชอบอ่านข้อความ แล้วเราก็ไม่ชอบตอบ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าเราจะตอบอะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไร นั่นแหละ เราคิดว่าคนคนนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนเรา เพราะเท่าที่ดูแล้วเขาก็อยากมีการพัฒนาไปกับคุณนะ เพียงแต่ว่าโดยรวมๆเขาไม่รู้ว่าเขาจะคุยอะไรมากกว่า แล้วที่สำคัญถ้า ไม่ใช่ถ้าสิ มันเกิดขึ้นแล้ว เขาเดินจากคุณไปในอดีต แต่ตอนนี้เขาอยากที่จะกลับมาแล้วค่ะ มันเกิดเหตุการณ์ The Tower เกิดขึ้นแล้วครั้งหนึ่ง เดินจากไปในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องคบเป็นเป็นแฟนแล้วเลิกกันเนาะ แต่เดินจากไปในที่นี้เราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเดินจากเราไปแล้ว โดยการที่เขาไม่คุยกับเรา เราคิดว่ามันไม่ชัดเจน เพราะว่าเห็นว่าเขาไม่ตอบที่ไหนได้เขา move on จากเราไปนานแล้ว เราไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้ แต่ที่แน่ๆเลย ตอนนี้เราน่าจะรู้แล้วแหละว่าที่เขาเงียบไปคือเขา move on จากเราไป แต่พอมาเป็นตอนนี้ปุ๊บ จากที่เขาเคย move on ไปละ มันกลายเป็นว่าเขาเริ่มอยากที่จะกลับเข้ามาใหม่ อยากที่จะกลับเข้ามาใหม่ เพราะว่าตอนนี้ตัวคุณเองอ่ะ คุณสวมพลังงานของ Queen of Pentacles แล้วเขาก็สวมพลังงานของ King of Pentacles ใบนี้ค่ะ แล้วมาต่อกันพอดี พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ มันเหมือนกับว่าทั้งสองฝ่ายต่างมีความรู้สึกที่ค่อนข้างมั่นคงละ ความมั่นคงในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ามั่นคงต่อความรักอย่างเดียวนะ ไม่ได้มั่นคงต่อความสัมพันธ์นี้แค่อย่างเดียว แต่มันหมายถึงว่า เอ่อ ตัวคุณเองคุณก็ไม่อารมณ์ขึ้นลงขึ้นลงในการที่มานั่งคอยคิดถึงเขาละ เหมือนกับคุณประมาณว่าควบคุมความรู้สึกคุณให้มันนิ่งได้ระดับหนึ่ง ส่วนตัวเขาเองเขาก็นิ่งในระดับหนึ่ง เพราะเท่าที่ผ่านมาดูเหมือนว่าตัวเขาเองเขาก็น่าจะปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเรื่องการสื่อสารมีปัญหา อย่างแรกเลยคือพูดจาไม่ค่อยดี อย่างที่สองนอกจากจะพูดไม่ดีแล้วก็คือการสื่อสารค่อนข้างต่ำ บางครั้งแบบ เอ่อ อยากจะทักเรามาก็ทักอะไรอย่างนี้ แล้วดูเหมือนช่วงแรกๆน่าจะรุกคุณหนักด้วย พอรุกคุณหนักปุ๊บ พอมีความรู้สึกว่าได้ใจคุณแล้วเขาก็จะเริ่มห่างไป ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ ในความเป็นจริงแล้วตัวเขาเองเขาก็มีความรู้สึกให้คุณนะคะ ไม่ใช่ไม่มีเพียงแต่เขาไม่ได้แสดงออก คนคนนี้ยังต้องการอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรดีเอ่ย ยังยังต้องการอิสระเสรีอยู่ แต่ไม่ได้ถึงขั้นขนาดที่ว่าจะมีแฟนไม่ได้เลย ในอดีตอาจจะเป็นได้ที่ว่ากลัวการผูกมัด แต่มันไม่ถึงขั้นขนาดที่โอ้โหป่วยเป็นโรคจิตแล้วแบบจะคบใครไม่ได้อะไรขนาดนั้นไม่ใช่ เพราะว่าลึกๆแล้วตัวเขาเองนะ ดูเต้าที่ไพ่เปิดออกมาเขาไม่ได้ต้องการความรักแบบฉาบฉวย เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งไม่ใช่ตอนนี้สิ่งที่ผ่านมา เขาเลยต้องการพื้นที่ส่วนตัวเยอะหน่อยเพื่อที่เขาจะได้มานั่งคิดว่า โอเค สิ่งที่เขาต้องการมันคืออะไร ความรักแบบไหนอะไรยังไง เขาเลยต้องถอยจากคุณ ถอยจากคุณไปตั้งหลักก่อน เพื่อมานั่งคิดว่าโอเค ตัวเขาเองในที่ผ่านมา อารมณ์อาจจะขึ้นลงขึ้นลงหน่อย มันเลยทำให้เขาใส่อารมณ์กับคุณ โดยการที่ใช้คำพูดไม่ดีกับคุณหลาย ๆ อย่าง ทีนี้พอเขาเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่ามันไม่ดี แล้วมันทำให้คุณรู้สึกแย่ แล้วตัวเขาเองเขาก็รู้สึกแย่เมื่อเขานึกถึงสิ่งที่เขาทำ เพราะฉะนั้นเลยพอเขาถอยกลับมาเข้ามาคิดได้ แล้วมันทำให้ในตอนนี้พลังงานเขาปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ว่าเขาค่อนข้างมีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้น และมีความรู้สึกว่า <coughs> ความรักที่เขาต้องการก็คือไม่ใช่ความรักแบบฉาบฉวยมาแล้วก็ไป แต่เป็นความรักที่จะต้องอยู่กันสร้างครอบครัวไปเรื่อยๆ ซึ่งมันค่อนข้างย้อนแย้งมากกับอันนี้ที่ได้มานะคะ เพราะว่ามันไปกันคนละทิศคนละทางถึงได้บอกว่ามันเคยเกิดขึ้นว่าเขาไม่อยากต้องการผูกมัด แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนเขาพร้อมขึ้นระดับหนึ่งละ ถึงแม้เราจะยังไม่เห็นไพ่ที่มันจะมีการ take action ใดๆเนาะ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วก็คือพลังงานของเขาเปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความคิดที่มันโตขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เลย ถามว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณไหม อยากก้าวหน้า อยากเดินไปข้างหน้ากับคุณ แต่ยังยังไม่เห็นว่าจะกลับมา เดี๋ยวเราขอล้างไพ่นะคะ เผื่อดูพลังงานเพิ่มเติมเนาะ ที่เปิดมาคือค่อนข้างดีเลยในตอนนี้ อย่างน้อยๆมี The Chariot มา ถ้าอยู่ไกลกัน มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวเขาเองเขาอยากจะเดินทางมาหาเรา ในกรณีที่อยู่ไกลเนาะ หรือไม่ก็มันเป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยในเวลาเดียวกันก็คือ อยากอยากเดินก้าวหน้าไปกับเราก็คืออยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ถ้าอยู่ไกลอย่างที่บอกแหละก็อยากจะมาหาอะไรประมาณนี้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราล้างไพ่แป๊บหนึ่งเนาะอ่ะอย่าลืมนะคะ อ่านแบบ general เนาะ ถ้ามันไม่ตรงก็ไม่ต้องซีเรียส อันไหนที่มันไม่ใช่คุณคุณก็ปล่อยผ่านไป เพราะว่าเราไม่ได้อ่านเพื่อคุณคนเดียว แต่ถ้าต้องการให้มันแม่นจริงๆเลยสำหรับคุณคนเดียวคุณจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ มีทั้งแบบคำถามที่ส่งเป็นคลิปสั้นๆให้ แล้วก็โทรไลน์ สามสิบ นาที หกสิบ นาทีเนาะ จะได้ให้มันตรงมากขึ้น ถ้าจะด่าก็จะได้ด่าตอนที่เราเปิดไพ่ให้ดูส่วนตัวเลย จะได้ไม่ต้องมาคอมเมนต์ลงในคลิปให้คนอื่นเขามาเห็นแล้วมันรู้สึกแย่ไปตามๆกันเนาะ โตเป็นผู้ใหญ่เราไม่ทำนะคะ อะไรแบบนี้ มีเหตุผลนิดนึง อ่ะ โอเค อ่ะ Five of Pentacles The Magician กลับหัว เราพูดว่ากลับด้านมานานมากจริงๆมันกลับหัวเนาะ อ่ะ แล้วก็ Two of Wands Six of Pentacles ว้าว Ace of Cups โอเค ไว้เท่านี้ก่อนแล้วเราค่อยเปิดเพิ่มเติม อ่ะ ในตอนนี้เลยเนาะเขารู้สึกว่า ตั้งแต่คุณเริ่มมีความมั่นคงทางจิตใจของคุณมากขึ้น อารมณ์คุณไม่แปรปรวนละ อ่า แปรปรวนในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณแบบเกรี้ยวกราดด่าเขาอะไรอย่างนี้นะ แต่ดูเหมือนคุณนิ่งลงแล้วก็ไม่ได้สนใจให้ความสนใจเขาเท่าที่ควร เหมือนกับว่าเขาทักทายมาคำหนึ่งคุณก็ตอบไปคำหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณเย็นชามากในตอนนี้ ซึ่งถามว่าดีไหม ดีแล้วค่ะ เป็นอย่างนี้ดีแล้วด้วยความที่ ถ้าเราให้ความสำคัญมากเกินไป บางครั้งอ่ะเขาก็จะเหลิง เหมือนเด็กเล็ก ๆ ที่พ่อแม่โอ๋มากๆ แล้วก็คือได้ใจแล้วก็ทำนิสัยไม่ดีใส่อะไรอย่างเงี้ย ในอดีตคนคนนี้เป็นแบบนี้เลย แล้วทีนี้ตอนนี้พอเขาเริ่มรู้สึกตัว เอ้ย คุณแบบพลังงานคุณปรับเปลี่ยนไปใหม่ละ ซึ่งมันค่อนข้างมีความมั่นคงมากๆ แล้วตัวเขาเองเขาก็เปลี่ยนพลังงานเขาด้วย ซึ่งเป็นพลังงานตรงกันกับเราพอดีก็คือมีความมั่นคงทางจิตใจค่อนข้างสูง ดังนั้นเขาเลยมองย้อนกลับไปว่า อ้าว ไอ้จริง ๆ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้น สาเหตุที่ทำให้คุณเย็นชา ส่วนหนึ่งก็เพราะเขาเล่นเกมเยอะ ในหัวเขาเล่นเกมเยอะไปนิดนึง แล้วก็เหมือนอยากให้คุณตามอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ไม่ตาม พอคุณไม่ตามปุ๊บ ความเย็นชาเริ่มเกิด เริ่มเกิดแล้วมันไปกระตุ้นสิ่งสิ่งหนึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็คือ อ่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ถ้าได้ดูเราจำกันได้ที่เราพูดบอกว่า เออเขาจะถูกพลังงาน พลังงานเขาจะถูกปรับเปลี่ยนโดยจักรวาล แล้วจักรวาลเอาพลังงานตรงนั้นมาเปลี่ยนได้ยังไง คือมันมาจากตัวคุณที่คุณปรับเปลี่ยนพลังงานของคุณใหม่ คือมีการ transform ไปในไปในรูปแบบจากเอ่อ Queen of Cups ที่เป็นค่อนข้าง emotional คือแบบอ่อนไหวง่าย ไปเป็น Queen of Pentacles ที่มีความมั่นคงทางจิตใจมากขึ้น ดังนั้นเลยพอคุณเป็นอย่างนี้ปุ๊บเขารับรู้ถึงพลังงานของคุณ ตัวเขาเองเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกัน แล้วตอนนี้เลยจะบอกว่าไม่แน่นะ เร็วๆนี้เขาอาจจะมา เพราะว่าเท่าที่คิดดูเขาเริ่มรำลึกถึงอดีตละ เพียงแต่เขายังไม่ได้วางแผนที่จะกลับมาหาคุณเป็นเรื่องเป็นราว เพราะเขาจะต้องมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างให้มันจบซะก่อน จบในที่นี้ก็คงจะหมายถึงนิสัยเขานั่นแหละอีโก้ต่างๆ นานาที่เขาสร้างขึ้นไว้เป็นเกราะกำบังตัวเองเนาะ เพราะอย่างที่เราเคยพูดในคลิปใดคลิปหนึ่งนี่แหละ อีโก้มาจากไหนมาจากความที่ขาดความมั่นใจในตัวเองคือ insecurity ในตัวเองนี่แหละที่มันสร้างอีโก้ขึ้นมา อีโก้มาจากความกลัว อีโก้กับศักดิ์ศรีจะไม่เหมือนกันดังนั้นเลย สิ่งที่คนคนนี้เป็นอยู่ตอนนี้คือไม่ใช่ว่าศักดิ์ศรีแรงนะคะ แต่อีโก้แรงเพราะว่าในใจเขาลึกๆมีความกลัว อย่างที่เราพูดมาก่อนที่เราจะล้างไพ่ว่า เขาเคยมีความกลัวกับการที่จะสูญเสียอิสรภาพไป เขากลัวว่าความสัมพันธ์มันจะไม่ยาว เพราะฉะนั้นเลยนั่นแหละมันสร้างอีโก้ให้เขาขึ้นมา เป็นเกราะกำบังตัวเอง เพื่อที่เขาจะได้อยู่ได้ไปวันๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดไพ่เพิ่มเติมมาดู Clarify ว่า Ace of Cups มาทำไม เพราะเท่าที่ดูเขามีความรู้สึกให้คุณค่อนข้างเยอะเลยอะ นั่น อ่ะ Ten of Swords Reverse กลับหัว อืม แล้วก็ อู้ อันนี้เริ่มมี take action ขึ้นมาบ้างแล้ว เริ่มจะมีการส่งข้อคงข้อความมาบ้างเนาะสำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ทุกคนเนาะที่จะได้รับข้อความจากเขา คนคนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีความสุขนะกับการที่ไม่ได้คุยกับคุณ เขาทุกข์อยู่ อย่างที่บอกเลยเขาอาจจะส่งข้อความมาถามคำตอบคำแล้วก็ อาจจะส่งข้อความมาในลักษณะที่มันไม่ไม่ฟังแล้วไม่ลื่นหูเท่าไหร่ อย่างที่เราเคยพูดในคลิปก่อนๆที่ประมาณว่าเออส่งข้อความมาว่า อ่ายังยังมีชีวิตอยู่ไหมติดโควิดไปหรือยังอะไรทำนองนี้ อันนี้แค่ตัวยกตัวอย่างเนาะมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกคนหรอก แค่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าอย่างที่บอกคือเขาเป็นคนที่ปากเขาไม่ค่อยดี สิ่งที่ทำให้เขาปากไม่ดีเพราะว่ามาจากความกลัวนั่นแหละกลัวว่าถ้าเขาพูดหวานแหววกับเราแบบ มาขอโทษหรือว่าเอ่อพูดจาที่แบบว่าผมคิดถึงคุณนะฉันคิดถึงคุณนะอะไรก็ตามนะคะ ปรับเปลี่ยนตามอ่าเพศสภาพไปเลยก็คือถ้าคุณเป็นเพศชายมาดูตรงนี้คุณเป็นผู้ชายคุณก็อ่ะดูกับผู้หญิงเลยก็ว่าไป เพราะฉะนั้นปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์เนาะเอ่อ แทนที่จะพูดจาหวานๆพวกนั้นเขาทำไม่ได้เพราะเขากลัวเขากลัวว่าเอาส่วนหนึ่งเลยก็คือ คุณดูเด็ดขาดสำหรับเขาละเขากลัวว่าคุณจะเด็ดขาดจนเกินไปแล้วทำให้เขารู้สึก ซึมเศร้าย่ำแย่กลับมา เพราะฉะนั้นเลยตรงนี้นะคะ ถ้าคุณยังอยากได้เขาคืนเนาะอย่างที่เราบอกตอนนี้พลังงานคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากๆแล้ว คุณเป็น Queen of Pentacles อย่าลืมนะคะ Queen of Pentacles ถ้าเป็นคุณผู้ชายเข้ามาดู คุณไปปรับเปลี่ยนได้เลย คือเป็น Queen ไม่เป็นไร มันไม่ได้หมายความว่าพลังงานต้องเป็นผู้หญิง เพียงแต่ในพลังงานของพวกเราทั้งหมดทุกคนเลย ในบางครั้งบางสถานการณ์เราจะเปลี่ยนพลังงานเป็น masculine ถึงแม้เราจะเป็นผู้หญิงก็ตาม ในบางครั้งเราสวมพลังงานของผู้ชาย และผู้ชายในบางครั้งเราจะสวมพลังงานของ feminine ที่เป็นผู้หญิงดังนั้นไม่แปลกค่ะ แล้วอย่างที่บอกส่วนหนึ่ง ชาร์ตเกิดเรามี ยี่สิบสี่ ตัว แล้วแต่ละ ยี่สิบสี่ ตัว แต่ละราศีเขาจะแยกเป็น masculine กับ feminine บางทีคุณอาจเป็นผู้ชายที่มีราศีที่เป็น feminine เยอะกว่า masculine ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสเรื่อง king หรือ queen ตรงนี้เนาะ เอาไปปรับใช้ได้หมดค่ะ ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องแบบไปซีเรียสขนาดนั้น แล้วตรงนี้เองเลยเนาะเขาก็กลัวว่าคุณน่ะจะไม่ต้อนรับเขากลับมา เอาเป็นว่าเราคิดว่าเขาหายจากชีวิตคุณไปไหม มันไม่ได้หายไปซะเลยอย่างที่พูดเนาะคือคลิปมันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเขาก็ยังผุบโผล่ผุบโผล่ในชีวิตของคุณนี่แหละอาจจะไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแต่ก็ไม่ได้บล็อกหายกันไป หรืออาจจะบล็อกกันไปแล้วก็ unblock แล้วก็บล็อกใหม่อะไรอยู่อย่างเงี้ยคือซ้ำซากซ้ำซาก เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาหายไปจากชีวิตคุณเลยไหมแล้วคุณหายไปจากชีวิตเขาเลยไหมไม่ค่ะ แต่แค่ไม่ได้คุยกันเฉยๆหรือถ้าคุยกันก็คุยกันน้อยมากแค่นั้นเองเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้อย่ากังวล แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเอาจริง ๆ ในใจลึกๆเขาเลยอะ่ะเขาอยากจะให้สิ่งนี้กับคุณคือ Ace of Cups การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่มันเป็นเรื่องความรักจริง ๆ ไม่ใช่การที่แบบมาแล้วเล่นเกมกับคุณให้หัวคุณประสาทเสียอีกแล้ว แต่เขายังทำไม่ได้หรอกเพราะความกลัวเขายังเยอะอยู่ อย่างที่เราบอก ถ้าคุณอยากลดความกลัวเขา คุณต้องลดความเด็ดขาดของคุณลงสักนิดหนึ่ง คือรับฟังในสิ่งที่เขาพูดสักหน่อย แล้วก็จากนั้นดีไม่ดีเราก็ค่อยๆ ปรับไปทีละหน่อย ดูช่องทางดูโอกาสดีๆ หาเหตุและผลว่า เมื่อไหร่เราควรจะบอกเขาว่าสิ่งที่เขาเคยทำไป มันอาจจะไม่ดีตรงนั้นนะอาจจะไม่ดีตรงนี้ แล้วในขณะเดียวกันคุณอาจจะต้องถามเขาด้วยก็ได้ว่า มันมีอะไรบ้างที่ตัวเขาเองเขารู้สึกไม่ชอบในสิ่งที่เราทำลงไป อาจจะเป็นคำพูดหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถึงเวลานั้นค่อยปรับตัวเข้าหากันเพราะเท่าที่ดูอะเขาไม่ได้อยากจากคุณไปเขาเดินกลับมาแล้วอย่างที่บอกคือเขาไม่คุยกับคุณมาระยะหนึ่งสำหรับกรณีที่มันตรงกับคุณนะเขาไม่คุยกับคุณมาระยะหนึ่งแล้วเขาตัดกะว่าจะ move on แล้วเพราะเขาคิดว่า แลดูว่าเป็นรักทางไกล แลดูว่าถึงจะไม่ทางไกลแต่มันดูเหมือนเป็นไปได้ยาก เช่นมันมีความเอ่อเหลื่อมล้ำทางสังคม แล้วก็อายุอะไรประมาณนี้ เขาเดินจากไปละ แต่สุดท้ายก็กลับมาเพราะว่าเขาไปไหนไม่ได้จริง ๆ ความรู้สึกผูกพันมันมีเยอะเกินไปค่ะ แล้วที่สำคัญมันไม่ใช่แค่ผูกพันเนาะ มันเริ่มก่อตัวพัฒนาเป็นความรักทีละเล็กทีละน้อย เพราะฉะนั้นเลยนะคะ ถ้ามันตรงกับคุณเนาะเอาไปปรับใช้นะ แต่ถ้าไม่ตรงปล่อยผ่านอ่าเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Affirmator กันดีกว่าว่าไพ่วันนี้เขาจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับคนคนนี้บ้างอ่ะโอเค เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายคุณนะคะ ด้วยคำพูดหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะอ่ะเขากำลังเติบโตเป็นผู้ใหญ่อ่ะอย่างที่เราบอกว่าตอนนี้พลังงานเขาเริ่มเปลี่ยนมาในทิศทางที่ดีมากค่ะ แล้วก็ความสวยงาม ความหล่อของคุณกับบุคลิกภาพของคุณไม่เหมือนใคร เขาไม่ชอบการที่ต้องมานั่งทะเลาะกันเถียงกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยววันนี้เราเปิดแปดใบก็พอเนาะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปเนาะ เขาก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนที่เขาจะอดทนได้แบบนี้เนาะ เขาต้องการที่จะรักตัวเขาเองก่อนค่ะ เขาไม่สามารถรับมือกับการโกหกแล้วก็การนอกใจได้ อู้แล้วก็เขายัง move on จากอดีตไม่ได้ โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันเนาะ เอาเป็นว่าเขายัง move on จากอดีตไม่ได้ มันไม่ได้หมายความแค่ว่าอดีตที่เป็นเรื่องความรักเกี่ยวกับเพศตรงข้ามความรักชู้สาวเป็นแฟนเสมอไปเนาะ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเรื่องอะไรต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเขาอย่างที่เราบอกว่าเปิดไพ่ใบแรกมาได้ The Tower กลับหัว ซึ่งเป็นเหตุการณ์ไม่ค่อยดีที่มันเกิดขึ้นไปละ ที่มันแบบ clean slate clean ทุกอย่างในชีวิตของเขาออกไป ซึ่งตรงนั้นคือมันมันลบไปละ มันหายไปละ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขายัง move on จากมันไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆนะคะ อาจจะเกี่ยวกับคุณด้วยก็ได้ อาจจะทะเลาะกัน ทะเลาะกันแล้วทีนี้เขายังไม่ได้ลืมจุดๆตรงนั้น เพราะว่ามันย้อนกลับมาตรงที่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายคุณ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเขารู้สึกผิดที่เขาทำร้ายคุณ ไม่ว่าจะกรณีใด ๆ ทั้งสิ้นเนาะ พอเขารู้สึกผิดปุ๊บเขา เขาเริ่มมีความรู้สึกแล้วว่าเขาจะต้องโตกว่านี้ <clears throat> ถ้าเขาไม่โตกว่านี้ต่อไปอ่ะ การกลับมาจะมาคุยกันมันก็จะจะอยู่เหมือนเดิม ก็จะต้องมานั่งแบบทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วจากเรื่องเล็กๆน้อยๆก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่มันบานปลายไปเรื่อยๆ ดังนั้นเลยตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการที่จะทำอย่างแรกคือ รักตัวเองก่อน รักตัวเองในที่นี้หมายถึงว่าทำตัวเองให้มันเติบโตขึ้น เพราะถ้าเขายังทำตัวเด็กๆ แล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็จะไม่มีทางรู้เรื่องอีกเลย นึกออกไหม กลับมาหาคุณก็จะเป็นเหมือนเดิม เพราะที่แน่ๆเขาก็ move on จากคุณไม่ได้อย่างที่เราบอกตอนแรกๆ แล้วที่สำคัญเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะอดทนได้อีกนานแค่ไหนกับการที่ไม่ได้คุยกัน กับการที่ไม่ได้เริ่มต้นกันแบบนี้ เท่าที่ดูมันไม่ใช่คุณที่ทำให้มันยากหรอก แต่มันเป็นที่เขาที่เขากลัวนู่นเขากังวลนี่คือแบบเยอะแยะมากมายไปหมดเลย เอาตรงๆเลยเขาเป็นคนที่อย่างที่เราบอกเลยก็คือเขาอยากมีความรักความสัมพันธ์ที่ยืนยาว ดังนั้นเขาก็เลยรับไม่ได้ถ้าจะต้องมีการโกหกเกิดขึ้นหรือการหลอกลวง เขาไม่ได้หมายความว่าคุณโกหกหลอกลวงนะคะ เพียงแต่เขาแค่กลัวสิ่งสิ่งนี้มากๆ แล้วเขาก็กลัวว่ามันจะเกิดขึ้นด้วยความที่น่าจะอยู่ห่างกัน แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกัน ดังนั้นสิ่งที่เขากลัวก็คือว่า ถ้าเขาไม่ได้อยู่ใกล้ๆคุณน่ะ ตัวคุณเองคุณจะมีโอกาสที่จะไปเจอคนที่ดีกว่าเขาไหม ด้วยความที่ตัวเขาเองบางครั้งเขาก็ทำตัวงี่เง่าเนาะเหมือนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย อ่ะนั่นแหละเพราะฉะนั้นเลยตรงนี้นะคะ เข้ามาดูแล้วถ้ามันตรงกับคุณเนาะ อยู่ที่คุณเลยว่าถ้าคนคนนี้กลับมา แล้วคุณจะเอายังไง แต่เท่าที่ดูเลยคือเขาก็กำลังพยายามปรับเปลี่ยนพลังงานตัวเอง และก็สำเร็จไปในจุดหนึ่งละกำลังเริ่มที่จะเป็นผู้ใหญ่ ถ้าคุณต้องการให้โอกาสเขาแล้วก็ให้โอกาสตัวเอง นั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เรียนรู้กันไปเนาะ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะ move on แล้วจริง ๆ ก็คือเดินหน้าต่อไปค่ะ เราเป็นกำลังใจให้นะคะ ยังไงก็ฝากไว้แค่นี้ละกันวันนี้ มีอะไรทักทายมานะคะ อยากให้ทำ Pick a card หัวข้อไหนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยเนาะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปสำหรับวันนี้ บ๊ายบายแค่นี้ค่ะ